ไม่เอา เฮ้ยอย่าพายเร็วดิ โซนดีนะคะ ทางเราได้รู้มาแล้วค่ะ ทางเราได้ดูไลฟ์สดดูศึกษามาหลายวันกว่าจะได้มา
โอ้นี่คือ ศึกษาเส้นทางนะ นี่เราจะไปโซนดีเนี่ย
ก็เย็น
ก็คืออย่างนี้คือคุณผู้ชมตรงเนี้ยพื้นที่อากาศมันจะค่อนข้างที่จะเย็นลงเพราะว่ามันมีต้นไม้เราอยู่ใต้ร่มเงาไม้ก็จะเย็นหน่อยอากาศจะเย็นลงมานะฮะ นี่ สภาพคนถ่ายดู แต่ว่าทางด้านนู้นน่ะมันได้วิวไง คือตอนนี้เราก็ยังตัดสินใจว่าจะเอา ที่แบบเย็นหน่อยหรือว่าจะเอาแบบว่าวิวดี
วิวตื่นมาตอนเช้าจิบกาแฟ
ใช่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 แต่ตอนนี้ดูเหมือนเราต้องหาอะไรให้คนนี้ กินก่อนดูท่าแล้วน่าจะมีปัญหาแล้วนะ
นะ
เอาบังลมหน่อยจ้ะ
ต้องรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เนี่ย จ้ะจ้ะ นะต้องรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ
นี่ลมมันอยู่ทางนู้นหรือเปล่า
เธอดูดิดูมันพัดไปทางไหน เห็นไหมเห็นเรือเป็ดไหม มันพัดไปทางไหน
เฮ้ยเอา
สองลำ
นู่นสองลำเลย มันจอดมาหาเราเปล่าเดี๋ยวเราเกี่ยวไว้
ตอนนี้เด็กๆหลังจากที่ไป ถีบเรือเป็ดนะครับแล้วก็ไอ้เขาเรียกถีบปะ
ใช่
ถีบนะปั่นเขาเรียกปั่นเรือเป็ด นี่โหดูครับ เดินกันมาเราก็ไปพายเรือคายักมา ผมนี่พายเมื่อยเลยนะครับโอ้โหแย่เลย
เร็วเกิน
โอ้โหนี่มือไม่พายครับเอามือลาน้ำสิครับ
เอามือราน้ำ ไอรีนไม่มีจะง่วงเลยนะ น้องไอรีนสนุกไหม
อืม ชึบ จึ๊บ อืม
ดูนี่มาด้วย
เอาเลย
น้ำอ่ะไอ้น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง เอาไปเลยอ่ะอ่ะ
เอาน้ำอะไรให้
พี่มันเลี้ยวยังไงอ่ะ
ครับโอ้
มันเลี้ยวยังไง
เร็วยังไงเดี๋ยว ไออันใช่ใช่น่าจะใช่นะ
เกียร์เนี่ยเหรอ เดินหน้าคือเลี้ยวซ้ายเหรอพี่
อ่า ผมก็ไม่มั่นใจ <laughs> ผม <laughs> ผมเพิ่งพายเรือมาผมยังไม่ได้ปั่นเลย <laughs>
อ๋อ ไม่ถ้าไป เลี้ยวซ้ายขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ลองดูครับ
ซ้ายแล้วซ้ายแล้วพี่
<laughs>
ซ้ายแล้วไปข้างหน้า
ได้ไหมได้ไหม <laughs> น่าจะได้แล้วน่าได้แล้ว โอเค
ตีเนาะ
<laughs>
โอ้โห
เป็นไงบ้างเด็กๆเด็กๆเป็นไง
หัวก้มก้มโอเค เก่งมากเลยค่ะ
สนุกไหม ดูครับนี่พี่เลี้ยงเด็ก
ให้จูน่าขึ้นก่อน
จูนะจูนะ
ไม่เอาเชือกก่อนนะเดี๋ยวไอ้นี่ เด็กๆอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็น พัดลมดีกว่าพัดลมเปล่านะ
ลองจับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ 17 นาฬิกากับ 30 นาทีโดยประมาณนะครับ บรรยากาศตอนนี้ถือว่า เงียบสงบแล้วก็อากาศดีนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 26 องศานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหน้าหนาวด้วยนี่โอ้โหผมว่าน่าจะฟินกว่านี้นะครับ แล้วก็มีสถานที่ให้ เช็คอินถ่ายรูปนะครับมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆไปอาบน้ำเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ
ว้าว มาเดี๋ยวไปไปมามานอนตรงนี้ดีกว่าฝั่งนี้ จะให้หนูอาบน้ำไงคะ ใช่ค่ะ นี่ไง อ่ะยืน
อันนี้ก่อนนะ
นี่ตรงนี้ก็ได้น้องดีมตรงนี้ดีกว่า
หนูอยาก
อยากอาบไหม
อีกเลย
ชื่นใจไหม
มาม่าเดี๋ยวมาม่าไปแกล้งหลอกนะน้ำดับนะ
น้ำดับ
ก็ปิดนะ
อันนี้รถนักท่องเที่ยวที่แวะมานะครับ เยอะมาก เมื่อเช้าเดินมายังลานยังกว้างอยู่เลย
มาใหม่
ยังโล่งๆอยู่เลยนะครับ
ทีหลังมาใหม่
โอ้โห เป็นไงครับ เนียนครับ ดูครับความเนียน
2020 2020
เปิดมา1 ปี โอเค ออกมาได้แล้ว นี่ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ
เนี่ยไปตรงกลางตรงนี้
ถ้าใครอยากกลัวเข้าห้องน้ำไม่ทันก็กางตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้กางได้เลยก็เดินเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ สบาย
ตั้งแต่นี้ไม่มีเซเว่น
อันนี้
ติดเซเว่นก็
อันนี้คือ นี่
ก็ต้องซื้อมาก่อน
นี่ครับเต็นท์ที่ใฝ่ฝันของมาร์คเขาเมื่อกี้ เอ้า
อ้าว
<laughs> พี่
เราจอดติดต่อได้ไหม
สไลเดอร์คนละ50 บาทนะ นี่ ติดต่อใช่สไลเดอร์คนละ50 บาท ติดต่อชำระเงินรับเสื้อชูชีพที่ร้านนะครับ อายุต่ำกว่า 8 ปีห้ามเล่นนะ แล้วก็กรุณาใส่เสื้อชูชีพก่อนขึ้นด้วยแล้วเรามาถึงโซน C แล้วนี่โซน C นี่โซนซีคือดีมาก
โซนซีเราต้องมานอนโซนซีนะ
โซนซีเป็นไงเป็นไง
ทำไมโซนซี
<laughs> ทำไมดูแบบว่าลิ้นพันๆยังไงเพราะว่าอะไรเพราะนี่ไง
เพราะว่า ที่จอดรถตรงนี้ไง
ที่จอดรถนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แล้วมาดูตรงนี้อ่ะทำไมอยากรู้ว่าทำไม
<laughs> ทำไม อ๋อ
แล้วเราก็จะมาอยู่กลุ่มตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมกลางตรงนี้นะครับ
นี่มีก๊อกน้ำด้วย นี่
นี่คือดีมากเลยนะครับโซน C นะครับ วิว180องศาเลยนะอันนี้นะ
ออกเข้าไป
ใช่ใช่ใช่โอ้วิวดีมากตรงนี้
เนี่ยสมมติเรากางเต็นท์ตรงนี้
ใช่ใช่รับลมมาก สวยเราเดินไปทางนี้นะ โอเค โอ้ยนี่เต็นท์สวยจังนะ โอเค ไป
เต็นท์เล็กน่ารักดีเนาะ
ใช่
เล็กเล็กเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยวิ่งมาทางนี้ดิ ไปเร็ว เยอะ แต่ละตัว
สบายดีสบายดี รอไหมเนี่ย